สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะฮะช่องที่สุ่มสกิน rov โคตรเร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะ เปิดเกมใหม่ก็พบกับสกินใหม่น่ารักเชียวล่ะ นั่นก็คือ Magic School Chrono veera นะครับ มาพร้อมกรอบโปรไฟล์ด้วยนะจ๊ะ เพียงราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ แต่มันจะไป ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้ไงระดับ Gor Or For มาพร้อมกับกล่องลุ้นสกินพิเศษเพียง เก้า คูปอง ผมจะโดนสัก สิบ กล่องให้ทุกคนดูนะ เป็นวิทยาแทนนะฮะ วิทยาทานเนี่ยฮะ โอเค ก่อนไปรับชมฮะ เห็นข้างบนกับข้างล่างไหม เป็นร้านเติมเกมของผมนะ ทักไปแล้วก็เติมได้นะครับ สำหรับ Subscriber นะ แพ็คที่มันเป็น เก้าร้อยหกสิบ บาท จะเหลือ เก้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับ อ่ะ โฆษณาแบบสั้นๆนะ ไป คนมันชอบกดข้ามทุกคน อ่ะ ไปดูเลย ว่ายังไงนะ ลุ้นกันไปพร้อมๆกับผมนะครับ ไอเทมนะ มีแค่นี้เลยเหรอ ไม่มีอะไรอีกแล้วเลยเหรอ โอ้โห ไป สิบ กล่องนะ ไม่ต้องลำไยนะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืม ล็อกอินรับสกินตัว Roxy ฟรีด้วยนะครับ อ่า ขออนุญาตไม่รีวิวนะ เพราะว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะ เป็นสกินที่มีทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ ไป อ่า ขอเปิดทีละห้ากล่องนะครับ เพื่อความยาวของคลิป และห้ากล่องแรกนั้นก็คือ วีร่าไหม เรียบร้อยครับ ผมลืมดู rate นะ ขอโทษ อ่า rate ของกล่องวีร่าเนี่ยจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะ ซื้อสดแหละทุกคน อย่าไป อย่าไปลำไยกับกล่องนะ ไป กล่องที่สอง ล็อตที่สอง ห้ากล่อง B Sport X Hydra ไม่ได้ช่วยเลยเหรอ ฮัลโหล What the นะ ไป เราก็อย่าไปลำไยครับทุกคน ให้ซื้อ ห้าร้อย เก้าสิบเก้าก็ซื้อไป
Is it you who awakened me?
นะ บัตรลดไม่น่าจะใช้ได้นะครับ ไป โอเค
Is it you who awakened me?
ไปดูซีนเปิดตัว กัน นี่ลอยๆนะฮะ เป็นเกมกดสมัยเก่านะ แปดบิตเงี้ย อ๋อ วิการ์ตูนการ์ตูน โอ้ มีเพลงเปิดตัวด้วย สวยทุกคน แฮปปี้ แล้วก็มีตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นขึ้นลอยๆนะ อ่า ใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ กรอบโปรไฟล์นะ เดี๋ยวไปใส่ให้ดูทุกคน ไป นี่กรอบโปรไฟล์นะ เดี๋ยวซูมไปให้ครับ ไม่มีความกระดุกกระดิกนะ ใส่กับรูป Iris Dimension very good นะฮะ โอเค อ่าสำหรับใครที่เข้าเกมนะครับ มาดูกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกคือรับสกิน Roxy ฟรีนะครับ นี่ถ้าเราซื้อ อ่า อันนี้ดีเด็ด ถ้ารับ ถ้าเป็นเจ้าของสกิน Magic School นะฮะ รับฟรี chrono veera นะ เอฟเฟกอะไรอะ เอฟเฟกวาร์ปนะ ไป ไปดูกันเลย โอ้โห ต้องมีแล้วป่ะ มันคล้ายๆท่าวาร์ปป่ะ มันใส่มาแบบว่า เอาท่าวาร์ปไป เอาเอฟเฟกต์วาร์ปไปท่า ไป เราไปดู part ของการรีวิว skin กันเลยดีป้านะฮะ โอเค ขออนุญาตรีวิว skin ของวีร่าคร่าวๆนะ วีร่าเนี่ยเป็น mage ยุคแรกๆนะฮะ ตอนนี้มี skin รวมร่างต้นทั้งหมด สิบเอ็ด skin นะครับ ไม่น้อยแล้วนะใช้คำว่าไม่น้อยแล้วนะ ที่มีเอฟเฟกต์ครับ อันแรกนะ นั่นก็คือ Steampunk นะครับ นี่เป็นเอฟเฟกต์แบบ พี พี หน่อยนะ อันนี้คือ Snow Angel นะฮะเป็น tag คริสต์มาสหรือเปล่านะ Snow Festival นะครับ ยอมรับตรงๆเลย ไม่เคยเล่นเลย สักสักเกมเลยมั้งเล่นน้อยมากนะทุกคน อ่ะ อันที่สามที่มีเอฟเฟกต์นะครับ พยาบาลเนี่ยเข้าใจว่าไม่มีนะ เอ่อ อันนี้มีเปล่า อ่า limited ส้มนะฮะ Nightmare Kit เรียบร้อยนะครับ และอันที่สวยที่สุดก่อนที่มันจะมานะ นั่นก็คือ ซากุระฟูบุกินะครับ โอเค เป็น tag
ようこそ魔回廊へ、
ระดับ legend นะ
お客様。
legend เป็น legend ที่สวยค่อนข้างมากนะฮะ อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์นะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ
How shall you please me?
โอเค แล้วก็อันนี้เป็นที่มากับตัว Valor Pass นะครับ นั่นคือ Love Envoy Vera นะ และนางเอกของเราวันนี้
Is it you who awakened me?
แน่นอนอยู่แล้ว เป็นใครไปไม่ได้เลย ไม่ได้ โอเค โอ้โห ซีนสุดนะ ซีนเปิดตัวดีนะ ห้าเก้าเก้า มาดูว่าเราจะได้อะไรกันบ้างฮะ สวมใส่แล้วไปทดลองกันในเกมเลย มา มาอยู่ใน part รีวิวนะครับ ผมปรับเอฟเฟกต์สุดทุกอย่างแล้วนะ นี่โมเดลฮะ เดินก็ต้องกระแดงกระดองทำไมเดินแล้วมันภาพมันกระตุกวะ ตึก ทุกคนรู้สึกว่า ตึก ตึกเงี้ย เออ แปลกๆก็วะ ภาพมันสั่นๆน่ะ ตอนเดินน่ะ โอ้โห อ่ะ มาดูความสวยของโมเดลนะครับ
Accompanying you is a soul much like your own.
ก็ เออ มันเดินแปลกๆเว้ย ภาพมันกระตุกเว้ย เออ มันแบบว่าตามก้าวจริงๆนะ เออ หรือว่ามันกระตุก เออ แต่ว่าผมมองในมือถือไม่นะครับ แต่ถ้ามองในจอคอมนะ เป็น โอเค อ่ะ มาดูท่าแรกครับ ท่าวาร์ปนะ
Take a moment to relax.
ช็อก ช็อก เออ คุณ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ราคาเต็มพันสองคุณไม่มีท่าวาร์ปได้ไงวะ งง ฮัลโหล อ่า skill หนึ่งเป็นยังไง
Let everything return.
โอ้ skill หนึ่งเป็น wave แบบค่อนข้างใหญ่นะ เวฟแปดบิตนะฮะ โอ้แล้วก็ตรงปลายทางมันเป็นรูปแมวแมวนะ อุ้ย สวยว่ะ ไม่มีท่าวาร์ปก็ว่าไม่ได้เด้อ มาเดี๋ยวดูท่าสองฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับ เอ ไอ ออกแล้วก็ให้เขาเป็นอมตะซะหน่อยนะฮะ ท่าจุ๊บนะ
A voice in the dream.
โอ้โหส่ง ส่งตัวหัวใจแปดบิตไปจุ๊บนะครับ โอ้โห เอาเรื่อง แล้วเสียงเนี่ย เป็นแบบเกมแปดบิตนะฮะ หนีกรึ๊ดโอ้โห เจ๋งเจ๋ง โอเค สวยทุกคน โอ้โห แล้วมีแบบว่ารูปหัวใจตรงข้างบนนะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่า ถ้าโดนจุ๊บนะ หัวใจขึ้นนะ นี่เห็นปะ โอ้ เอ้ย สวยจัด ต้องมีรีวิวแล้วเปล่าวะ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับ อาจจะไม่ได้ทำรีวิวนะ โอเค ทุกคน ต้องเอาว่ะ ห้าเก้าเก้า นี้ต้องเอาว่ะ ไม่มีท่าวาร์ปแต่ว่าเอฟเฟกต์มันเอาเรื่องว่ะ โอ้โห สวย ไป โดนไป ให้เขานะฮะ โอเค ทุกคน วันนี้ก็จบแล้วนะ สุ่มสิบกล่องไม่ได้ ซื้อสดนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ